ทรัพย์นี่เป็นไงอลังการเห็นไหม นี่ครับอันนี้ทีมงานเราครับ คือนันนิด ตอนนี้น่าจะได้ขึ้นน่าจะเสร็จไหมไอ้ข้างบนวันนี้น่าเสร็จไหม
ไม่เนี่ยครับ ไม่เสร็จหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะต้องเดินแนวหมดทุกตัว
เดินแนวเลยเหรอโอ้ยนานน่ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ ทางด้านบนก็โอเคแล้วเริ่มลุยแล้ว อันนี้ทีมงานเราคือพี่สันอันนี้เบิร์ดครับเบิร์ดก็อยู่ด้วย นี่เบิร์ดอยู่ด้วยดีครับดีครับ นี่ทีมงานเรากำลังเกียร์อยู่ ตอนนี้กำลังเดินแนวด้านบนนะครับเดินแนวด้านบนเดี๋ยวพาดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พื้นที่ครับ ดูโปรเจกต์ของไก่ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องเทปูนนะครับเป็นเทปูน ก็จะมีสถานีต่างๆอยู่ภายในนี้ก็ว่าไป on grid off grid DC 12 โวลต์เห็นไหมชั้นข้างบนนั้นที่เราเห็นนี่ก็จะเห็นว่า เขาก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับที่เก็บของโกดังเก็บของ เป็นชั้นลอยเก็บของ แล้วก็ ทางด้านล่างนี่ก็จะพื้นที่ในการทำงานคือจะให้โซนข้างบนเนี่ยเป็นที่เก็บของเก็บเครื่องมือทั้งหมดเลย นะที่เก็บของเก็บเครื่องมือทั้งหมดเลยไก่ออกแบบเองนะครับออกแบบเองแบบอยู่ในแบบพิมพ์เขียวอยู่ในหัวพิมพ์เขียวอยู่ในหัว อันนี้ก็จะเป็น เทปูนนะแต่เทปูนแต่ว่ายังเทไม่ได้ต้องรอดินสักพักนึงก่อนเพื่อให้ดินมันแน่นก่อนนะครับให้ดินมันแน่นก่อนข้างหลังนี่ก็อาณาจักรพอรถเข้ามาปุ๊บท่านจะเห็นที่จอดรถ มหาศาลเลยไหม แล้วเดี๋ยวจะมีสถานีต่างๆระบบสูบน้ำระบบอะไรเงี้ยในการสร้างเป็นสถานที่อบรมนะครับสร้างเป็นสถานที่อบรมอันนี้ก็วางท่อระบบวางท่อไว้ วางท่อน้ำทิ้งนะครับวางท่อน้ำทิ้งเป็น ลักษณะของการทิ้งน้ำแบบ น้ำที่มัน ออกมาน้ำที่มันออกมาก็แบบน้ำที่ใต้ดินน้ำซึมใต้ดินหรือน้ำใช้อย่างเงี้ยก็ทิ้งออกมาก่อนแต่อันนี้ครับระบบรางส่งน้ำนะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะ อาจารย์ ที่อาจารย์ทำที่อาจารย์บอกว่า รางส่งน้ำไร้ท่อเป็นยังไงนี่ครับ วันนี้แกนำเสนอให้ดูว่า รางส่งน้ำไร้ท่อเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงก็นี่เลย ท่านจะเห็นว่า ตรงเนี้ยเป็นหินเกล็ดนะครับหินเกล็ดหรือหินคุกก็ได้แต่มีอะไรก็เอาอันนั้นก่อนนะครับอันนั้นตอนนี้มีเป็นหินนี้ถ้าหินก้อนนี้มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆให้เห็นไหมจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนะเนี่ยจะเป็นหินก้อนใหญ่ก้อนใหญ่วิธีทำก็คือ ขุดนะครับขุดลงไปสักประมาณสัก50 เซนนะครับชักร่องประมาณ50 เซนคราวนี้พอน้ำมาปุ๊บเนี่ยน้ำจากข้างนอกเนี่ยมาปุ๊บมันจะซึมผ่านชั้นหินลงไปใน ช่องลึกตรงนี้นะครับช่องลึกตรงนี้คือน้ำมันจะไม่ไหลออกไปทางด้านข้าง มันจะซึมลงไปข้างล่างซึมซึมซึมพอซึมไปปุ๊บมันก็จะไปลงช่องปุ๊บมันก็จะไหลออกไปทางด้านนี้ถ้าฝนตกหนักนะพอผมลองเทน้ำแล้วมันหายวับไปเลยเนี่ยนะผมลองเทน้ำไปเนี่ยหายวับหายชุบหายวับไปเลย เทไปหลายกระป๋องอยู่เหมือนกัน เทไปเยอะก็มันก็ซึมหายไปข้างล่างมันก็จะมาออกทางนี้นะครับออกทางด้านนี้นี่คือ เขาเรียกว่า คลองรางส่งน้ำไร้ท่อถ้าเป็นหลักการของธนาคารใต้ดินคือรางส่งน้ำไร้ท่อคือลักษณะอย่างนี้ก็คือแบบถ้าเราต้องการพื้นที่ ในการที่จะ ส่งน้ำมาคือน้ำมันจะลงไปในดินใช่ไหมลงผ่านชั้นหินไปหินมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นหินอย่างเงี้ยเนี่ยหินแบบเนี้ยเนี่ยเป็นหินแบบเนี้ย หินแบบเนี้ยอยู่ชั้นข้างล่างก็ มันก็จะสามารถซึมน้ำก็จะซึมผ่านได้ตอนนี้เวลาน้ำมันลงมาปุ๊บมันก็จะไหลออกไปลงคลองนะครับนี่คือหลักการ ของธนาคารน้ำใต้ดินอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าคลองส่งน้ำไร้ท่อนะครับถ้าการที่ทำแบบนี้ก็ รถเนี่ยเวลาวิ่งไปวิ่งมาคือตรงเนี้ย คือผมจะ ไม่เทพื้นเพราะให้เพื่อรถวิ่งไปวิ่งมาได้แต่จะลงหินเกล็ด คราวนี้เมื่อไม่เทพื้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะต่ำใช่ไหม ก็จะต่ำแต่ตรงนี้มันจะสูงกว่าข้างๆจะสูงกว่าคราวนี้เวลาถ้าฝนตกมาเนี่ยวิ่งมาเนี่ยฟื้ฝนสาดน้ำไหลมาสมมติว่าน้ำมันไหลมาจะมาเข้าลงที่ต่ำอย่างเงี้ยมันจะไม่ลง มันจะถูกคลองส่งน้ำไอ้ไหลท่อเนี่ยรางส่งน้ำไหลท่อดักไว้ก่อนพอน้ำมันไหลมาปุ๊บมันก็จะ ซึมหายไปในเนี้ยแล้วก็ไหลออกไปข้างนอกนะครับนี่คือ หลักการของคลอง ไม่ใช่รางส่งน้ำไหลท่อ นะครับ อธิบายให้ฟังก็จะประมาณนี้นะครับจะอธิบายฟังก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ พื้นที่ข้างบนเนี่ย ว่างประมาณ รับ ได้เกือบ100 กิโลวัตต์อ่ะทั้งหมดเนี่ยทั้งบนเนี่ยทั้งหมดทั้งโกดังเนี่ยทั้งโกดังเนี่ยรับได้อยู่มันเกือบ100 กิโลวัตต์ซึ่งไอ้100 กิโลวัตต์เนี่ย ใช้ไม่หมดหรอกเพราะว่าไอ้ของเดิมก็ เห็นปะของเดิมเนี่ยมันยังใช้อยู่เนี่ยที่ใช้อยู่ทั้งหมดแต่ไฟฟรีหมดเลย ในการทำงานก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยไฟฟรีจากโซล่าหมดเลยซึ่ง ข้างบนเนี่ยมันรองรับได้ถึง100 กิโลวัตต์ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเอาไปทำอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือ คงมีระบบสักประมาณสัก10 ระบบได้อะ อยู่ภายในนี้ให้เรียนรู้ผมจะไล่สเกลเลย ว่าชุด DC ชุด DC ระบบ DC เป็นยังไงเห็นไหมอย่างน้ำท่วมภาคใต้รอบเนี้ยเห็นแบบว่า ระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยไม่ต้องคุยเลย ใช่ป่ะระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยไม่ต้องคุยเลยหนึ่งอันตรายไฟ220ใช่ป่ะแต่อินเวอร์เตอร์โอกาสพังเนี่ยเหมือนที่ว่าน้ำท่วมต่างๆในพื้นที่ต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นระบบ DC มันจะไม่เป็นอย่างนั้นระบบ DC เนี่ยมันจะปลอดภัย เพราะแรงดันมันต่ำเป็นระบบ24เห็นไหมผมก็บอกว่า จักรวรรดิ DC อ่ะที่ไก่นำเสนอสร้างขึ้นนำเสนอทุกอย่างเนี่ยเอาแค่พื้นฐานง่ายๆเลยสมมุติว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะ เราเอาแค่แผง โซล่ามาสัก แผงหนึ่งก็ได้แผงเล็กๆสัก50วัตต์พอเอาแค่50วัตต์นะ50วัตต์50วัตต์เนี่ย จะ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้อะไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้ ใช้ที่ชาร์จ โทรศัพท์อะตามเซเว่น อะที่ชาร์จโทรศัพท์ตามเซเว่นอะใส่เข้าไปมันเป็น12 24ใช่ป่ะต่อตรงแม่งไว้ก่อนเลย ต่อตรงไว้ก่อนเลยนะ12 24ต่อตรงไว้ก่อนเลยพอต่อตรงปุ๊บคุณได้ที่ชาร์จโทรศัพท์ละ ซึ่งไอการชาร์จโทรศัพท์เนี่ยไอขนาด50วัตต์เนี่ยคุณชาร์จได้2เครื่องละดังนั้นเมื่อคุณมีโทรศัพท์เนี่ยคุณก็เหมือนมีไฟฉายแล้ว ก็สามารถพอที่จะมีพลังงานติดต่อได้ถ้ามีสัญญาณนะถ้ามีสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสัญญาณไม่มีก็ใช้โทรศัพท์แหละเป็นไฟฉายเคลื่อนที่ได้ เปิดเพลงฟังได้ถ้าใครมีฟังมีเพลงอยู่ใน memory อะไรเงี้ยนะก็สามารถทำได้แล้วก็ใช้ ไฟฉายนั่นแหละไอใช้โทรศัพท์นั่นแหละเป็นไฟฉายได้เป็นไฟในการพึ่งพาตัวเองได้ก็ระบบ DC นะพื้นฐานเนี่ยครับ ถ้าเรานำเสนอดีๆนะนำเสนอดีๆใช้ให้เป็นดีๆอุทกภัยนี่ก็โอ้โหคือสุดยอดเลยคือมันอะไรเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมันไม่มีการเตรียมการมาแต่ระบบจักรวรรดิ DC เนี่ยเป็นระบบที่ปลอดภัยแล้วก็พึ่งพาได้ ผ่านมรสุมอะไรต่างๆได้ดังนั้น ใครที่บ้านใครที่เป็น off grid เนี่ย หรือแม้กระทั่งเหตุเกิดเหตุการณ์ที่น้ำท่วมเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย ผมบอกแล้วไงว่า ระบบ DC เนี่ยเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกผมเคยบอกไปแล้วไงว่าเป็นทางรอดไม่ทางเลือกใครบ้านใครที่ใช้ระบบ ไฟที่เป็น DC เนี่ยอยู่ไปเถอะ ผมบอกเลยนะอยู่ไปเถอะอยู่ไปเถอะเพราะว่า มันเสถียรมันปลอดภัย พูดง่ายๆคือไม่โดนไฟช็อตตายอ่ะคือไม่โดนไฟช็อตตายแน่ในสภาวะน้ำท่วมอะไรแบบเนี้ยใครที่มีความรู้ เรื่องระบบจักรวรรดิ DC ก็ถ้าหากว่าคิดอยากจะช่วยคนในภาคใต้อะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นระบบ ทำแผงสักแผงนึงที่ชาร์จโทรศัพท์สักอันนึงอย่างเงี้ยครับให้เอาไว้ภายในบ้านหรือไปแจกเขาอย่างเงี้ยจบเลยนี่ถ้าไก่ไม่ติดภารกิจ สร้างบ้านโกดังเนี่ยนะโอ้โห ป่านนี้ไก่ไปช่วยแล้วพอดีว่าโดนภารกิจอันนี้เหมือนฟ้าบอกว่า เฮ้ย งานนี้มึงไม่ต้องไปหรอกเพราะมันเป็นงานที่ชาวบ้านทุกคนช่วยได้นะชาวบ้านทุกคนช่วยได้ก็เลยไม่ได้ไป <laughs> เลยไม่ได้ไปติดภารกิจอันนี้อยู่ครับสร้างบ้านโกดังอันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับเนี่ยจะเสร็จแล้วเลยก็แค่ฉาบปูนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเอาของลงตึมๆๆก็พร้อมทำงานได้ละ คราวนี้ ที่ท่านเห็นเนี่ย เรื่องจักรวรรดิดีซีเรื่องบ้านน้ำท่วมเนี่ย ผม หลายคนก็ทักมาหานะว่าอาจารย์แก้ไขยังไงดีบ้านผมมีแผงโซลาร์เซลล์แต่อินเวอร์เตอร์พังไปแล้วครับ นี่บางคนที่อยู่หาดใหญ่นะ ที่อยู่หาดใหญ่บ้านผมมีแผงโซลาร์เซลล์แต่อินเวอร์เตอร์พังไปแล้วครับแล้วไม่กล้าเปิดด้วยเพราะว่ามันชื้นตอนนี้ท่วมหลังคาชั้นหนึ่งไปแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่ชั้นสองแล้วอย่างเงี้ยก็ทักมาว่าจะทำยังไงมีแผงโซลาร์เซลล์ไก่ก็เลยบอกว่า งั้นไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะ ไปหาที่ชาร์จมือถือ12โวลต์อ่ะ ที่ชาร์จมือถือ12โวลต์นะ เอามาต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ แบบ ตัวแผงที่มันใช้งาน คือแผงเนี่ย มันเป็นแรงดันมัน40กว่าโวลต์แผงแรงดันมัน40กว่า ดังนั้นไอ้ตัวแผง40กว่าเนี่ยมันเอามาต่อกับโดยตรงกับอะแดปเตอร์มันต่อไม่ได้นะมันไม่สามารถต่อได้มันเลยต้องใช้ตัว buck ในการลดแรงดันลงมาเห็นไหม ตอนนี้ผมก็เลยบอกเขาว่าแผงพี่มีแรงดันเท่าไหร่เขาบอกเลยแผงเขาเป็น325 วัตต์325 วัตต์แกก็เลยบอกเขาว่าพี่พอจะมีคัตเตอร์ไหม พอจะมีมีดไหมอย่างเงี้ย เขาบอกมีพอมี ผ่าแผงเป็นไหมเคยดูอาจารย์ครับเคยดูอาจารย์เขาก็ผ่าเว้ยผ่าแผง แท็บออกมาชาร์จมือถือชาร์จโทรศัพท์มือถือตามที่ไก่บอก เป็นแรงดัน18โวลต์ก็ชาร์จกับอะแดปเตอร์ มือถือ ก็สามารถ บ้านเขาก็เลยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้แล้วโทรศัพท์นั่นแหละทำเป็นแฟลชทำเป็นอะไรทำเป็นหลอดไฟอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็บันทึกวิดีโอก็พอมีเน็ตอยู่บ้างก็ สามารถติดต่อสื่อสารได้บ้าง นี่คือ ระบบจักรวรรดิดีซีที่ผมนำเสนอไปนะ ตอนนี้โกดังเนี่ยผมที่ผมลุยเนี่ยนะ เนี่ย เอาตรงๆอ่ะทำความจริงเอาของลงพร้อมทำงานได้แล้วเนี่ย แต่ว่าผมสั่งต่อไงผมสั่งต่อเผื่อมันเล่นแล้วอ่ะพอเล่นแล้วเล่นเล่นแม่งให้ใหญ่ไปเลยเล่นให้สุดไปเลยสั่งต่อชั้นลอยสั่งต่อชั้นลอยก็น่าจะประมาณสักอีกวันนึง วันนึงหรือไม่พรุ่งนี้วันนึงหรือไม่2 วันอ่ะโดยประมาณนะ ก็น่าจะเสร็จ พอเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวให้เด็กๆนั่งปั่นปูนอะไรของมันไปเรื่อยเปื่อย งานการผลิตก็เริ่มขึ้นได้ แค่นี้เองครับ สร้างโกดังภายในช่วงเวลา18 วัน 20 วันนะไว้เต็มที่20 วันนะ20 วันเสร็จแน่นอนอ่ะผมบอกเลย20 วันเสร็จอ่ะ ถือว่ารวมถมดินด้วยนะเนี่ยมาถมดินด้านหลัง เพื่อที่จะรองรับ ที่จอดรถ แล้วก็สร้างสถานีคือทุกครั้งที่ผมจัดอบรมเนี่ย รถติดทุกที่เลย รถติดทุกที่เลยแล้วที่จอดรถก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพอดังนั้นไก่ก็เลยคิดว่า ทำโกดังให้ใหญ่มีสถานีในการเรียนรู้สถานีเนี่ยในการเรียนรู้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7อะไรก็ว่าไปสถานีที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะไม่ใช่สถานีแบบ ที่ไม่ได้มีความหมายอะไรอะแบบพวกแบบ ไอ อะไรอะ ไอพวกแบบไมโครอะไรเงี้ย microgrid อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะไม่ค่อยสอนเรื่องพวกนั้นจะไม่ค่อยสอนเพราะว่า จะสอนก็ได้จะอาจจะเอาติดไว้แต่อาจจะไปเน้นเรื่องของระบบ off grid เป็นหลัก ระบบ off grid ระบบแบบธรรมดาทั่วไประบบ off grid แบบธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ย ที่มันชาวบ้านทุกคนสามารถใช้งานได้สามารถทำงานได้สามารถ เอาไปใช้งานได้จริงอ่ะ ไม่ใช่แบบพวกแบบตัว optimizer อะไรเงี้ย optimizer มันก็ดีเป็นเทคโนโลยีที่ดีเทคโนโลยีที่ดีแต่ว่าการแก้ไขการซ่อมบำรุงการดูอะไรมันก็ลำบากอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อย ผมเลยคิดว่าในสถานีแห่งนี้ก็จะมีแบบตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่ระบบแรงดัน12โวลต์อ่ะ12 24 48 medium volt high volt sync ตัวเอง sync ตัวเองไร้แบต แล้วก็วงจรใหม่ของไก่ก็เป็นระบบ รีดพลังงาน on off off on รีดพลังงาน on on เนี่ยก็จะทำให้ไว้ในที่แห่งนี้เวลาจัดงานอบรมอะไรก็ตามคำร้องขอครับก็คือเดี๋ยวไก่จะจัดให้นะจะจัดงานอบรมให้ อยากเห็นกูไก่จัดแบบ festival ใช่ไหมแบบว่าเวลานั้นเวลานี้ มาอาทิตย์ละ20คน20คนเนี่ยเดี๋ยว ถ้าท่านได้เห็นแล้วนะถ้าท่านได้เห็นพลังงานที่ไก่ทำสถานีที่ไก่ทำแล้วนะขอครั้งละรอบพอเต็มที่มาไม่เกิน2ครั้งนั่นแหละท่านมาไม่เกิน2ครั้งท่านจะเป็นระบบทั้งหมดเลย เพราะว่ามันไม่ได้ยากถ้าพูดภาษาคนกันนะพูดภาษาคนกันไม่ได้ยากไม่ต้องไปพูดPV บวกอิเล็กตรอนวิ่งอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ต้องไปโชว์เพางั้นหรอกทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าการออกแบบระบบพลังงานเขาสามารถออกแบบได้แค่นั้นเดี๋ยวทุกอย่างจบเลย ที่อย่างนี้นี่ก็ ประมาณสัก20 วัน นะสัก20 วัน ก็โอเคละ กับการสร้างนะ20 วันนี้ก็ กลับมายิ่งใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคือ20 วันนะเนี่ยคือ20 วัน20 วันเอง ห้องพร้อมนะครับห้องนี้เป็นห้องนอนของทีมงานนะครับห้องนอนของทางทีมงานทีมงานอยากนอนเด็กๆอยากนอนอะไรก็นอนไปนะตรงนั้นเป็นห้องผีเขาเรียกว่าเป็นกระห่องเป็นประเพณีของ คนโซ่งนะประเพณีของโซ่งเขาบังคับให้มีเราก็มีไป ส่วนตัวข้างบนพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นพื้นที่ในการทำงานนะแต่พื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่ในการทำงานทั้งหมดเลย ไวไหม ไวไหม บอกแล้วว่าไวใช่ไหมล่ะ อาจารย์ครับผมมีแผงอเมอร์ฟัส13แรงดัน90อยากใช้ในบ้านแค่ตอนกลางวันอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อย90โวลต์เนี่ยคำว่า90โวลต์เนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่า VMP มันอยู่เท่าไหร่ เวลาคำนวณเนี่ยต้องไปคำนวณ VMP ถ้าท่านคิดว่าอยากจะใช้ตอนกลางวันเนี่ย ท่านจะต้องทำแรงดันให้สูงกว่าไฟบ้าน rectify คือไฟบ้านพอ rectify ออกมามันอยู่ประมาณ320ตีแบบก่อนนะตีคร่าวๆก่อนประมาณ320 325เนี่ยนะพอ rectify ออกมาเนี่ย ท่านจะต้องทำแรงดันให้ไปแตะถึง340 350ถึง300ถึง400โวลต์นะเต็มที่อ่ะ ประมาณถึง400โวลต์น่ะ ถ้าท่านทำได้ ท่านก็จับ grid glue มาผสมเลย จับ grid glue มาผสม แล้วก็เข้าบอร์ด PFC นะครับหรืออินเวอร์เตอร์ high volt ไปเลยอ่ะอินเวอร์เตอร์ high volt นี่เขาทำขายเข้าอินเวอร์เตอร์ high volt ไปเลยแต่ต้องมีบอร์ด boost PFC นะเข้าไปปุ๊บแล้วผสมไฟบ้านใช้ตอนกลางวันไปเลยจบ นี่คือง่ายมาก get นะวางแผนดีมากครับผมโอเค วางแผนดีมาก ขอ sync ตัวเองแบบเนื้อเนื้อได้ไหมครับอยากทำระบบนี้ ตอนนี้ใช้ off 100% ได้ก็ทำอยู่บ้านแกก็ sync ตัวเองอยู่ บ้านแกก็ sync เนี่ยระบบ sync ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม sync ตัวเองเป็นระบบที่มันไม่ได้ยาก แต่ต้องใช้ความเข้าใจ มันไม่ได้ยากอ่ะแต่ต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ต้องมี เขาเรียกว่า วงจรดักเอาไว้ บางอย่างที่มันดักเอาไว้ที่ทำให้ระบบแบบมันนิ่งมันเสถียร คราวนี้ จะทำที่เนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้เห็นแบบชัดๆเลยว่า sync ตัวเองอะ sync ยังไงจะ sync แบบ2สถานีหรือ sync ในสถานีเดียวก็ได้ คืออย่างสมมุติเช่น ตอนกลางวันเนี่ยบางคนคิดว่าเราจะเดิน off 100% แต่มีเครื่อง on grid อยู่เนี่ย เดิน off 100% ดีไหมผมก็ตอบว่าดีก็ถ้าอินเวอร์เตอร์มันใหญ่พอ ผมก็บอกว่าดีแต่ถ้าหากว่า เราไม่ได้มีอินเวอร์เตอร์ใหญ่เรามีอยู่ประมาณสัก 3K หรือ 5K แต่ว่ามี on grid เข้ามาช่วยมีระบบ on grid มีชุด on grid เข้ามาเนี่ยหรือชุดเป็น on off แค่สถานีเดียวอย่างเงี้ยแต่มีอินเวอร์เตอร์ off grid อยู่อีกตัวนึงอย่างเงี้ยสมมติอินเวอร์เตอร์ off grid ของเดิมเรามีอยู่ประมาณ6กิโลวัตต์เงี้ย5กิโลวัตต์6กิโลวัตต์ แต่ว่าเรามี on off อยู่อีก5กิโลวัตต์6กิโลวัตต์แต่ว่ามันคนละยี่ห้อกันอย่างเงี้ยจะเอามาใช้งาน sync กันยังไงถ้าท่านใช้งานเพียงแค่ on off ตัวเดียวท่านก็ได้ใช้แค่5กิโลวัตต์นั่นแหละแต่ถ้าหากว่าท่านเอา on off เนี่ยมา sync ตัว off อีกทีนึงเนี่ย ก็สามารถใช้ได้เลยหรือใช้พลังงานเดียวกันจากแบตเตอรี่เป็นสถานี sync ก็ทำได้อีกเหมือนกันนะมันทำได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าจะเข้าใจหรือเปล่า บางที บางทีเนี่ย เราฟังดูเนี่ย ผมพูดแบบ เป็นกลางๆนะคือไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะ คนทุกคนเนี่ยจะ ทำยังไงก็จะบอกอย่างนั้นดีสุด ถูกไหมคนทุกคนนะทำโซล่ายังไงก็จะบอกอย่างนั้นดีสุดอาจารย์แต่ละคนละอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยอ่ะวันไหนที่ได้ตังค์อากาศอะไรมันก็บอกอันนั้นดีสุด วันไหนที่มีส่วนต่างเยอะอันนั้นก็บอกอันนั้นดีสุดระบบนั้นดีกว่าระบบนี้ดีกว่าเพราะว่าอะไรคุณได้ตังค์อย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบไก่เนี่ยไก่ไม่ได้สอนอย่างนั้น ไก่สอนคือให้เข้าใจในระบบทุกระบบว่ามันมีข้อดีของมันทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใช้ลักษณะยังไง นี่คือสิ่งที่ไก่เอามาพูดให้ฟัง คือสอนเวลาสอนผมสอนให้เข้าใจในระดับวงจร แบบวงจรไดอะแกรมว่าเราจะออกแบบดีไซน์มันออกมายังไงให้มันสามารถทำงานได้ใช้งานได้ตลอดเวลาเช่น ระบบ เอาไฟบ้านกิดกูเนี่ยเอาไฟบ้านเอาไฟบ้านกิดกูเนี่ย มา rectify แล้วผสมกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วเข้าบอร์ด boost PFC อย่างเงี้ย เขาก็จะมีคำถามว่าประมาณว่า อ้าวแล้วตอนกลางคืนน่ะ boost ก็ทำงานหนักอะสิโอ้ยเหี้ย timer มีมันก็สั่งตัดเข้าไปดินึกออกไหมถ้า timer มีคุณก็สั่งตัดเข้าไปสั่งตัดคุณจะให้มันทำงานช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหน timer เขาก็มี ก็สั่งตัดได้ อย่างเช่นระบบ Surge Protection อ่ะบ้านไก่เนี่ยไม่มี Surge Protection บ้านไก่ไม่มีนะแต่ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ไม่ผลเลยเพราะระบบที่ไก่บอกว่ามีการตัดขาดจากวงจรในตอนคืนเห็นปะตัดขาดวงจรตอนคืนไม่มีฝนฟ้าแลบฟ้าร้องอะไรก็จะไม่เข้าสู่อินเวอร์เตอร์ไอ้ระบบแบบนี้มันเป็นระบบที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาจากประสบการณ์ ฟังไว้นะระบบแบบนี้ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นระบบที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาจากประสบการณ์ดังนั้นมันจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆคนที่ยึดติดในรูปแบบ pattern ว่าเอ้ยต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะมันถึงจะดีมันถึงจะโอเคนะแล้วไม่กล้าเปลี่ยนแปลงรูปแบบอื่นคือจะเชื่อเพียงแค่ ระบบที่ วิศวะเขียนขึ้นมา จะบอกวิศวะแหละที่ออกแบบขึ้นมาที่ทำกันทั่วๆไปจะเชื่อในระบบแบบนั้นแต่ระบบที่ไก่สอนเนี่ยจะไม่ใช่เป็นระบบที่เหนือกว่านั้นเป็นระบบที่พลิกแพลงสามารถพลิกแพลงทุกๆอย่างนะรีดพลังงานของมันออกมาได้เช่นไก่พูดว่า แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ถ้าท่านมีแบตลูกเดียว ในการชาร์จแบตเตอรี่แต่ท่านมีแผงเยอะ ท่านไม่สามารถเอาแผงข้างบนมารวมกันแล้วเข้า charger 3-4 ตัวได้อย่างเงี้ยผมพูดแบบเนี้ยทางเชิง ทางเชิงวิศวกรรมก็จะบอกว่าได้ ทางเชิงวิศวกรรมก็บอกได้ทำไมจะเข้าไม่ได้ล่ะใช่มันเข้าได้แต่ประสิทธิภาพในการทำงานมันจะรวนอย่างเงี้ย ที่ผมพูดไปอย่างเงี้ย ท่านต้องมาเรียนรู้ที่นี่แล้วท่านจะรู้เลยว่าการออกแบบระบบ ที่ทำไมบรรลัยการช่างเวลาไปเก็บงานให้ใครแล้วจบเก็บงานให้ใครแล้วจบทั้งที่ช่างหลายๆคนไปทำเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยวันศุกร์เนี่ย ผมจะต้องไป ที่ลพบุรี อีกแล้วเนี่ยมีงานคิวงานลพบุรีคือ3ช่างไปทำไว้3ช่างเนี่ยไปทำไว้ก็ทำระบบตามที่เขาเชื่อถือนั่นแหละแต่ใช้ไม่ได้ แต่ใช้ไม่ได้ ชุดต่างๆที่เขาทำเอาไว้เนี่ย สั่งมาสั่งประกอบมาก็มีสั่งนั้นบางมีพอเอามาใช้งานจริงๆมันไม่สามารถที่จะรองรับใช้งานได้จริงตามโจทย์ที่เขาต้องการ เนี่ยตามโจทย์ที่เขาต้องการ ดังนั้น ใครเป็นคนเก็บศพ ทีมอะไรกันช่างไปเก็บศพแล้วเก็บยังไงเดี๋ยวเทคนิคการ เก็บศพอะไรไอ้พวกนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องราวของการมองให้ออกว่าองค์ประกอบพลิกแพลงเนี่ยจะต้องดึงอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เอามาทำอะไรดึงแบตตัวนี้มาทำอะไรแบตต่างแอมป์กัน ขนาดได้ไหม <coughs> แบตแอมป์เท่ากันคืออนุกรมได้เปล่าอะไรเงี้ย มันจะมีเทคนิคตรงเนี้ยในการรีดพลังงานออกมา ท่านช่วยรอหน่อยนะครับ ท่านช่วยรอหน่อย ไม่น่าเกิน หลังวันที่6เนี่ยคือวันที่6เนี่ยผมมีงานอบรมคือผมจะต้องโดนล็อกคิวอยู่แล้วคืองานของ พระองค์ท่านอ่ะงานพระองค์ท่านงานเกษตรงานเกษตรเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านเนี่ยคือไก่โดนอยู่แล้วโดนทุกรอบอยู่แล้ว ก็คือไก่จะไปบรรยายที่นั่นวันที่6เป็นระบบ sync ตัวเอง off grid อะสร้างสถานีของตัวเองขึ้นมาแล้ว sync แล้วคุณจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องไปขออนุญาตเอาให้เต็มที่เลยกับระบบแบบ sync ตัวเองแบบไร้แบต sync ตัวเองแบบไร้แบตเตอรี่วันที่6เนี่ย6เนี่ยเจอกันที่ปทุมธานีที่ผมประกาศไปอ่ะ นั่นแหละ แล้วหลังวันที่6อ่ะ ตั้งหลักสักประมาณสัก ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง เทศกาล festival เทศกาลบรรลัยการช่าง festival ในการปล่อยความรู้ให้คือให้ความรู้อ่ะก็มาเข้ามาเนี่ยอ่ะผมก็จัดให้เลยค่าอาหารค่าอะไรไอ้ทุกอย่างเนี่ยค่าคอร์สอบรมอะไรเนี่ยท่านเสียตังค์แล้วท่านจะคุ้ม ว่าคุ้มกว่าความรู้สึกท่านจะมีความรู้สึกว่าคุ้มกว่าที่ใด ผมกล้าพูดตรงนี้อ่ะผมกล้าพูดตรงนี้ว่าคุ้มกว่าที่ใดเพราะผมไม่ได้ให้ไปนั่งเข้าหัว MC4 ผมไม่ได้ให้เข้าไปนั่งไปต่อ แบตเตอรี่เข้า charger ไม่ได้ให้เอาแผงมาต่อเข้า charger ไม่ได้เอา สอนให้เอาอินเวอร์เตอร์มาต่อกับแบตผมไม่ได้สอนอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมจะสอนคือ การคำนวณระบบ การออกแบบระบบ การใช้งานระบบจริงในระบบแบบของจริงอ่ะทำงานจริงๆระบบการทำงานจริงๆอ่ะแค่ท่าน มาแค่วันหรือสองขอ2 วันผมขอ2 วันถ้าสอนจะสอนจริงๆต้องสอนประมาณ2 วัน ซึ่ง2 วันเนี่ย ท่านจะบอกเลยว่า ท่านแทบไม่ต้องไปอบรมที่ไหนแล้ว ท่านไม่ต้องไปอบรมไม่ต้องไปอบรมที่ไหนแล้ว จบ ถ้ากุ๊กไก่จะสอนจริงๆอ่ะบอกว่าจบคำนวณระบบกันได้ไปเลย คำนวณระบบกันได้ไปเลยหลักการสูตรคำนวณระบบแบบไม่ตายตัวไม่ใช่สูตรคำนวณระบบตายตัวนะสูตรคำนวณระบบแบบไม่ตายตัว คนอื่นก็คำนวณระบบก็จะมีสูตรว่าคำนวณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาวัตต์มาเป็นที่ตั้งวัตต์อย่างเงี้ยผมตอบผิดหมดอ่ะ ผมตอบเลยผิดหมดอ่ะ ผมพูดได้เลยอ่ะถ้าเอาวัตต์มาคุยเนี่ยแม่งผิดหมดอ่ะ คำนวณระบบ off grid เนี่ยถ้าคุยวัตต์ก็แม่งแทบผิดแล้ว เพราะว่าสิ่งที่มันจะต้องไปดูคือต้องไปดูเนื้อแอมในการใช้งานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้น ถ้าไก่จัดเปิดเนี่ยเทศกาล บรรลัยการช่าง festival ในการให้ความรู้เนี่ย ยาวๆเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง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 เนี่ย ผมจัดไปยาวๆเนี่ยผมเชื่อว่า คนที่มาอบรม จบเลย ทุกอย่างจบเลย จะเอาใครมาร่วมล่ะในสายของบรรลัยการช่างอ่ะมีตัวเจ๋งๆทั้งนั้นอ่ะมีตัวเจ๋งๆทั้งนั้นอ่ะว่า ดร.นพก็ได้บาเล่ก็ได้พิชาถิ่นมาบแคร์ก็ได้ เอาอาจารย์สุชาติมาพูดไหมล่ะอาจารย์สุชาติโนเวมมาพูดไหมล่ะก็เดี๋ยวจัดให้ แต่ตัวกุ๊กไก่บรรลัยการช่างเองเก่งอยู่แล้วนะครับกุ๊กไก่บรรลัยการช่างเองเก่งอยู่แล้วพูดได้เกือบทุกเรื่องอ่ะ <laughs> ก็ถ้าอยากจะรู้อะไรอ่ะเดี๋ยวผมจัดเป็นเทศกาลให้ นี่คือโกดังอนัน